เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเราถึงเล่นเกมที่เราเกลียด เราด่าว่ามันเป็นเกมหมา เล่นแล้วหัวร้อนปิดเกม แต่พรุ่งนี้ก็ยังเปิดเกมเดิม เล่นมันต่ออยู่ดี บางเกมเราพยายามฆ่าบอส แต่มันก็ทำให้เราหัวร้อนจนกดออก พอไม่มีอะไรเล่นก็กดเข้าเกมใหม่ให้ตัวเองหัวร้อนเหมือนเดิม มีอีกมากมายหลายเหตุการณ์หลายเหตุผลที่เราทุกคนเคยผ่านเคยเห็นกันมา แต่ทำไมล่ะทำไมเราถึงหยุดเล่นมันไม่ได้ ผมก็จะพาคุณไปหาคำตอบว่า จริง ๆ แล้วทำไมเราถึงเล่นเกมแบบนี้ แล้วเลิกมันไม่ได้สักที เกมที่ทำให้เราหัวร้อน หรือเกมที่เราชอบด่ามันว่าเป็นเกมหมาเนี่ย ส่วนใหญ่เกมพวกนี้จะเป็นแนวแข่งขัน แนว competitive มนุษย์เราเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกลียดความพ่ายแพ้ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งเช่นกัน เกมพวกนี้เล่นในช่วงแรกมันรู้สึกสนุกมาก เพราะว่าเราค่อยๆเรียนรู้เกมแล้วพัฒนาการเล่นของเราไปเรื่อยๆ ให้เก่งขึ้น เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ ที่จะจัดการคู่ต่อสู้ได้ แต่เมื่อเราเรียนรู้พื้นฐานหลักๆของเกมไปแล้ว มันก็ต้องมาศึกษารายละเอียดให้มันสุดกว่านี้ อย่างเช่นการ cancel animation เพื่อรีด ดี พี เอส ให้สูงที่สุด หรือว่าการกด combo skill การ moonwalk การเคลื่อนไหวต่างๆ ที่ทำให้การเรียนรู้ของเกมเนี่ยมันมีกำแพง มันยากขึ้นมากกว่าการเรียนรู้พื้นฐานของเกม และเมื่อเราเล่นได้ไม่ดีเนี่ยตามธรรมชาติของมนุษย์ เราจะต้องโทษบางอย่าง หาเหตุผลว่าทำไมเราถึงแพ้ ในกรณีเกมแนวแข่งขันเนี่ย เราสามารถโทษ mechanic ของเกม ว่าเกมมันสมดุลแย่ โทษเน็ต โทษ ping โทษคู่ต่อสู้ โทษผู้พัฒนาเกม นั่นนู่นนี่ โทษแมวที่บ้านก็ยังมีใช่ไหม เกมที่ผมเล่นแล้วก็เคยรักมันอย่าง Dead by Daylight เนี่ย ในช่วง หนึ่งร้อย ชั่วโมงแรกผมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็สนุกในการเล่น killer เพราะได้เรียนรู้ตัวละคร แต่หลังจากเล่นได้ไป สองร้อย ชั่วโมงแล้วเนี่ย ผมก็ต้องเรียนรู้เทคนิคของแต่ละตัวแบบเจาะลึก ผมจริงจังจนผมสามารถลงแข่งทัวร์นาเมนต์แล้วเข้ารอบสูงๆได้ในเมื่ออดีตนะ ทั้งๆที่ชั่วโมงการเล่นของผมประมาณ สี่ร้อย ชั่วโมงเองมั้ง ซึ่งคนในทัวร์นาเมนต์แข่งขันก็เล่นกันมาเป็นแบบพันชั่วโมง ซึ่งผมก็สามารถสู้ได้นะ มันเลยรู้สึกสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากกับการเล่นในช่วงแรกของ Dead by Daylight แต่ยิ่งเล่นไปมากๆเข้า ความน่ากลัว ความตื่นเต้นที่เคยเล่นในช่วงแรกก็หายไป มันกลายเป็นความสนุกคนละแบบ นี่เป็นเพียงแค่เสี้ยวเล็กๆส่วนหนึ่งของเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงเล่นเกมที่เราเกลียด สิ่งนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นกับแค่เกมแข่งขันเท่านั้น มันเกิดขึ้นกับเกมทุกประเภท เกมแนวที่เล่นง่ายๆชิลๆหรือว่าเกมเล่นคนเดียวแบบ single player เนี่ยก็เจอเหมือนกัน เหตุผลต่อมาที่นอกจากเกมนั้นมันจะเป็นเกมแนวแข่งขัน มันเกี่ยวกับความยาก ความท้าทาย แล้วก็ความพ่ายแพ้เนี่ยมันทำให้มนุษย์เราพัฒนาตัวเอง บางเกมมันออกแบบมาให้เราเล่นแล้วแพ้แบบแพ้แล้วแพ้อีก หรือว่าเป็นแพ้บ้างชนะบ้าง หรือบางเกมก็แบบโอ้โหโคตรยากแบบจะยากไปไหนอ่ะ เหมือนกับทำเกมมาเพื่อไม่อยากให้คนเล่นจบอ่ะ แค่พูดประมาณนี้คุณก็นึกชื่อเกมออกได้แล้วละมั้งว่ามันเป็นเกมไหนบ้าง อย่าง Dark Souls Hollow Knight Dead Cells Darkest Dungeon Dead by Daylight Counter Strike Valorant League of Legends อะไรก็ว่ากันไป ซึ่งความท้าทายและความพ่ายแพ้เนี่ย ถ้ามันเป็นเกมเล่นหลายคนแข่งขันกัน อัตราการแพ้มันจะพอๆกับการชนะ ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยโดยเฉพาะผู้เล่นฝั่งตรงข้ามด้วย แต่ในเมื่อมันเป็นเกมแบบ Single Play เล่นคนเดียว เราไม่ได้สู้กับผู้เล่นอื่นที่เป็นคนด้วยกัน เราต่อสู้กับ เอ ไอ ของเกมที่ถูกออกแบบมา เพราะงั้นเนี่ย ในเมื่อเราแพ้หรือว่าตายในเกมที่เล่นคนเดียว อย่างที่เคยบอกมนุษย์เราเนี่ยก็จะหาเหตุผล มันก็จะมีเพียงสองอย่างให้หาเหตุผลหรือโทษว่าทำไมเราถึงแพ้ นั่นก็คือเราแพ้เพราะว่าเกมหรือแพ้เพราะตัวเรากันแน่ในการแพ้แต่ละครั้งเราเกิดการเรียนรู้ว่าพลาดตรงไหน มันโจมตีมายังไง แล้วหลบแบบไหนได้บ้าง เพื่อในการเล่นรอบต่อไปเนี่ยเราจะเล่นต่อโดยที่จะไม่ทำผิดพลาดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เกมแบบยากๆเนี่ยกว่าจะเล่นผ่านมันมาได้ แม้ว่ามันยากมากในการที่จะเอาชนะมันหรือว่าผ่านด่าน แต่นั้นมันก็ทำให้คุณค่าของการชนะเกมหรือการผ่านด่านเนี่ยหรือการสู้บอสได้มันเป็นเหมือนรางวัลที่มีค่าอย่างมาก ซึ่งไอ้ตรงนี้นี่แหละครับที่ทำให้เราติดพันไปกับเกมประเภทนี้ มันทำให้ความตึงเครียดที่สะสมมาระหว่างการเล่นถูกปลดปล่อยด้วยโดปามีนที่หลั่งออกมาในสมอง เมื่อตอนที่เราเล่นมันแล้วก็ผ่านมันได้ เป็นเหตุผลเดียวกับที่คนเราติดการพนันนั่นแหละ การติดพนันจริงๆเนี่ยเราไม่ได้ติดการใช้เงินหรือการเสี่ยงโชค แต่เราติดความสนุกโดปามีนฮิตในตอนที่เราเล่นได้ชนะ เราได้แจ็คพอตแล้วเราก็จะเล่นอีกตาหนึ่งต่อไปเรื่อยๆ แม้ว่ากำไรที่ได้เนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากับที่เราเสียไปก็ตาม นี่แหละคือสิ่งที่เกมยากนำเสนอให้กับผู้เล่น ส่วนใหญ่เราเล่นกว่าจะผ่าน เราแพ้ เราตายไปไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ แต่เมื่อพอเล่นจนผ่านแล้ว จุดเล็กๆนั้นที่เรียกว่าชัยชนะ มันก็เหมือนกับการที่เราได้แจ็คพอต เราจะติดมันทันที แล้วกลายเป็นว่าโหยหาความรู้สึกนั้น แล้วก็เล่นเกมต่อไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้ตัว แล้วถ้ามันเป็นเกมแบบที่เล่นต่อสู้กับคนอื่นบ้างล่ะ อย่างเกมแนวแข่งขัน โมบา หรือว่าเกม shooter อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าช่วงต้นเราเรียนรู้เกมพื้นฐาน เราสนุกในการเรียนรู้ แต่พอถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องเจาะลึกเทคนิคต่างๆ เพื่อให้เล่นเก่งขึ้น ตรงนี้มันคือกำแพง skill ที่เราต้องข้ามผ่านเพื่อวัดกับคนอื่นในด้านฝีมือ ในจุดนี้มันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า meta meta มันมาจากคำว่า most effective tactic available มันหมายความว่าวิธีการเล่นที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการบรรลุเป้าหมายของเกม ไม่ว่าจะเป็นการเอาชนะคนอื่น หรือว่าเอาชนะตัวเกมนั้นๆเอง เมื่อเทคนิคใหม่ๆในเกมถูกค้นพบ หรือว่าคิดค้นขึ้นมาเนี่ย อย่างเช่น Bunny Hop ใน Counter Hack Tech หรือการ Moonwalk ใน Dead by Build การเล่นต่างๆในเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ Build ทีมใน Genshin และอย่างอื่นอีกหลายอย่างมากที่คุณอาจจะไม่รู้จักแต่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้จักมันถ้าอยากจะชนะการเล่นเกมในเลเวลที่สูงขึ้น หรือ rank สูงๆ สิ่งเหล่านี้มีผลน้อยกว่าเกมแนวเล่นคนเดียว สมมุติว่าคุณเล่น Elden Ring เนี่ยบอสเมลาเนียที่คุณเคยสู้ในปี สองพันยี่สิบสาม เมื่อคุณแก่ไปสัก สิบ ปี คุณก็กลับมาเล่นเกมนี้สู้เธออีกทีหนึ่งคุณก็ยังคงเจอกับเมลาเนียคนเดิมที่ใช้ท่าเดิมๆ เทคนิคเดิมๆ แล้วคุณก็สามารถใช้อาวุธหรือวิธีเดิมที่เคยสู้กับเธอเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเอามาปราบเธอได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเล่น LOL ในปี สองพันสิบห้า เนี่ย แล้วพอมาเจอกับผู้เล่นใน meta ของปี สองพันยี่สิบสี่ ความเก่ง ความรู้ เทคนิค และอื่นๆ มันต่างกันมาก เพราะมนุษย์เราเนี่ยเกิดการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา มีการปรับตัวไปตาม meta หรือคิดค้น meta ใหม่ๆ หาช่องโหว่ของเกมที่จะสามารถทำให้เราชนะคนอื่นได้ง่ายกว่า มันทำให้เกมแนวแข่งขันเนี่ยเราต้องลงแรง ลงเวลาไปกับมัน เพื่อเรียนรู้แบบสุดๆ แล้วเราจะได้ชนะคนอื่น แต่เมื่อเราชนะเกมแล้วไงล่ะ meta ใหม่ก็เปลี่ยน เราก็ต้องเรียนรู้ใหม่อีกทีนึง สิ่งนี้มันเลยทำให้คนที่เล่นเกมแบบว่า casual เล่นแบบชิลๆ เล่นแบบไม่ได้สน meta มาก แค่อยากเล่นตัวที่ชอบ ไม่สามารถเล่นสู้กับผู้เล่นอื่นในระดับสูงได้ เพราะว่ามันเหนื่อยมากนะครับ กับการเรียนรู้อะไรสักอย่างหนึ่ง แม้ว่ามันจะเป็นเกมง่ายๆก็เหอะ เราเป็นคนเล่นเกมธรรมดา ไม่ใช่ pro player เราอยากเล่นเกมให้สนุก เล่นกับเพื่อน ไม่ได้จะแข่งขันชิงเงินรางวัลทุกการเล่น นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมเกม Overwatch หนึ่ง ถึงได้ตายลงไป อย่างที่เคยพูดนั่นแหละ ว่าผมเคยเล่น Dead by หนึ่งร้อย ชั่วโมงแรกเนี่ย มันสนุก มันตื่นเต้น น่ากลัว กดดันในการจุกหนี killer แต่ผมก็ใช้เวลาอีก สามร้อย ชั่วโมงต่อมาเล่น killer เล่นแบบเพื่อที่จะได้ชนะคนอื่น เน้นในการชนะเกมมากขึ้น เพื่อหวังว่าเราจะได้รู้สึกสนุกเหมือนกับ หนึ่งร้อย ชั่วโมงแรกอีกครั้งหนึ่ง แม้ว่าปัจจุบันผมก็จะเล่นมันมาเป็นพันกว่าชั่วโมงแล้ว บอกตามตรงว่าผมไม่รู้สึกถึงความสนุกที่เคยได้รับเหมือนกับตอนเล่นในช่วงชั่วโมงแรกๆเลย สุดท้ายผมก็หมดไฟไปกับมัน ต้องมานั่งจำ perk ใหม่ ปรับความเข้าใจแผนที่ใหม่ ปรับการเล่นตาม meta เพราะถ้าไม่ทำเราก็โดนบูลลี่ในเกม โดนนั่งย่อๆ ใส่หน้าประตูแบบเนี้ยทุกครั้ง ใช่ไหม มันเหนื่อยนะ ยิ่งเราโตเนี่ย ยิ่งเรามีหน้าที่ ภาระรับผิดชอบมากขึ้น ผมแค่อยากเล่นเกมให้สนุก ให้ผ่อนคลายจากการทำอย่างอื่น แต่เราต้องมาแพ้เกม โดนเยาะเย้ย โดนด่า โดนว่า มันเสียสุขภาพจิตมาก ตอนนี้ผมก็เลยเลือกที่จะเล่นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ เล่นแบบชิลๆ ไม่ได้แข่งกับใคร เล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็สลับอารมณ์ด้วยการเล่นเกมแนว Single Player บ้าง แล้วก็เลิกเล่น Dead by Daylight ไปเลย แต่เชื่อไหมครับว่าบางคนเนี่ย การที่จะเลิกเล่นเกมเกมหนึ่ง มันยากมาก เพราะว่าเราเนี่ยลงแรง ลงเวลา ลงเงินกับมันไปเยอะ หรือที่เรียกว่าเราจมไปกับเกม จะยกตัวอย่างเคสหนึ่ง อย่างเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ย เขาเล่นแต่เกม Black Desert Online เล่นมาหลายปีมากแล้ว ผมก็เคยถามเขาว่าทำไมไม่ไปเล่นเกมอื่นบ้างวะ เขาบอกผมว่าก็เกมนี้มันแบบเข้ามือสุดแล้วอะไปลองเกมอื่นแล้วรู้สึกไม่ใช่ แต่สิ่งที่เขาทำอยู่แล้วก็เล่นเกมแบบนี้อยู่ทุกวันก็คือแค่เข้าไปนั่งตกปลา ดูตัวละครตกปลา แล้วก็ไม่ได้ฟาร์มมอน เพราะว่าของสวมใส่ของเขาอะมันถึงจุดสูงสุดหมดแล้ว on เกมไว้เพื่อให้ตัวละครขี่ม้าตกปลาไปวันๆ ซึ่งทำแค่เนี้ยเชื่อไหมว่าเขาก็ไม่มีเวลาไปเล่นเกมอื่นแล้ว เพราะว่าเขาก็ต้องมีงานมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ การที่จะไปลองหรือไปเล่นเกมใหม่ ไปเติม ไปลงทุน ไปลงเวลาให้กับเกมใหม่ๆเนี่ย สู้เล่นเกมเดิมที่เราเทพ เราเติม เรามีตัวละครสวยๆให้ชม ก็เพียงพอแล้วหรือเปล่า ทำไมเพื่อนผมคนนี้ถึงไม่กล้า หรือไม่อยากที่จะทิ้งเกมเก่าที่เล่นมันมานาน ทุกคนรู้จักคำว่า sunk cost fallacy กันไหม ผมจะขอยกบทความจากท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์มาอธิบายให้เข้าใจนะ sunk cost fallacy เนี่ยมันคือการตัดสินใจในเรื่องอนาคต โดยยึดติดเสียดายต้นทุนที่เราเสียไปแล้ว หรือว่าทุนจม และเรียกมันคืนกลับมาไม่ได้ ยกตัวอย่างก็คือเราซื้อข้าวกระเพราหนึ่งร้อยบาทเนี่ย กระเพราอะไรวะ โคตรแพง แถมไม่อร่อยอีก เรามีทางเลือกสองทางคือไม่กิน เททิ้ง แล้วก็ไปสั่งร้านอื่น ทางเลือกที่สองคือทนกล้ำกลืนฝืนกินไป เพราะว่าเสียดายเงินหนึ่งร้อยบาท คุณเลือกข้อไหนกัน ส่วนตัวผมเนี่ย ผมเลือกข้อสองนะ เพราะว่ารู้สึกเสียดายเงินหนึ่งร้อยบาท แล้วก็ยอมยอมกินไป นี่แหละคือ sunk cost fallacy เงินที่เราจ่ายค่ากระเพราไปเนี่ย คือเราไม่ได้คืนแน่นอนอะแต่เรายอมกินข้าวกระเพราห่วยๆ หมูแข็งๆ ข้าวแฉะๆ เพราะเราเสียดายเงินที่จ่ายไป สิ่งเนี้ยเราสามารถเจอได้ตลอดตั้งแต่ในเรื่องธุรกิจหรือเรื่องในชีวิตประจำวัน เช่น รู้ว่าไปต่อกับแฟนไม่ได้ แต่ก็ไม่ตัดใจ เพราะว่าเสียดายเวลาที่ผ่านมา หรือว่าลงทุนธุรกิจไม่สำเร็จ แต่ก็ยังถมเงินลงไปต่อ เพราะว่า เสียดายเงินต้นที่ลงทุนไปแล้ว พอเห็นภาพไหมครับ ในกรณีของเกมก็คือ คุณไม่กล้าเลิกเล่นเกมที่คุณเติมเงินไป หรือเสียเวลาไปกับมันเยอะ เพราะมนุษย์โดยปกติแล้วเนี่ยเราไม่อยากจะยอมรับความจริงที่ว่าเราเสียอะไรสักอย่างไป โดยไม่ได้อะไรตอบแทนกลับคืนมา ถ้าเราเลิกเล่นเกมไป ทั้งตัวละครที่เราปั้น แรงของเราที่ไต่ ของสวมใส่ สิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เราลงทุนลงแรงกับมัน ถ้าเลิกเล่นเท่ากับว่ามันหายไปเสียไปหมดเลย บางคนแบบเล่นเกมแค่ สิบ ชั่วโมงแรกก็ไม่สนุกแล้ว แต่แบบซื้อมาแล้วอ่ะเสียตังค์ก็เล่นต่ออีกหน่อยก็ได้วะ เผื่อมันจะสนุก แม้ว่าเราจะเล่นมันไปจนจบแล้วอ่ะ เราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้สนุกอย่างที่เราคิด แต่คนเราจะหลอกตัวเองว่าก็โอเคมั้งกลางๆ เกมนี้ไม่ได้ดีไม่ได้แย่มาก ทั้งๆที่เราสามารถเอาเวลาไปเล่นเกมอื่นที่เรา enjoy ได้มากกว่า แต่หลายๆคนนั้นเล่นเกมที่เราเคยรักเคยชอบ เคยมี passion กับมันอย่างเต็มเปี่ยมเนี่ย แต่เมื่อยิ่งเล่นไปมากเข้านานวันเข้า มันก็เหมือนกลายเป็นคู่รักที่คบกันมานาน ผมเห็นหลายๆคนนะที่บอกว่าเกมมันแย่ มันเป็นเกมหมา แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยังเล่นอยู่ดี หรือว่าด่าว่าเป็นเกมหมาใช่ไหม แต่ก็เล่นมันมาเป็นพันๆชั่วโมงแล้วอะมันเป็นปกติมากเลยครับ ที่ว่าสิ่งที่เคยสนุก สิ่งที่มันเคยดีงาม แต่เมื่อมันผ่านกาลเวลา หรือเราได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นมาจนมากเกินพอเนี่ย มันก็จะเบื่อหรือหมดความตื่นเต้นไปกับมัน ให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับคนรักกัน แรกๆก็หวานชื่น แต่พอนานวันเข้า เราก็ค่อยๆเห็นจุดเล็กๆที่ไม่ดี เปรียบเทียบกับเกมก็คือเราเห็นในสิ่งที่มันเป็นข้อเสีย ข้อผิดพลาด ทั้งๆที่ในช่วงแรกเนี่ยเราสนุกกับมันมาก กรณีส่วนตัวของผมก็คือ Dead by Daylight อย่างที่บอกว่าช่วงแรกผมสนุกกับมันมากนะ แต่ยิ่งพอเล่นแบบจริงจังขึ้นเรื่อยๆ ผมเห็นจุดที่ไม่สนุก มันไม่สมดุล จุดที่มันเป็นช่องโหว่ หรืออย่างเกมอื่นบางคนก็อาจจะเคยเจอ pattern ของการโจมตีบอสที่แบบอะไรวะ มันไม่มีทางหลบได้เลยเหรอ หรือบางทีสิ่งเหล่านี้มันอาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าถึงเวลาแล้วหรือเปล่าที่คุณควรจะหยุดเล่นมัน บางทีเนี่ยที่เราเล่นเกมเดิมๆต่อไป อาจจะไม่ใช่เพราะเราหวังว่าเกมมันจะดีขึ้น หรือว่ามันจะปรับปรุง หรือบางทีที่เราไม่เลิกเล่น ก็ไม่ใช่เพราะว่าเราลงทุนไปกับมันเยอะ หรือบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่ความท้าทายที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองและตื่นเต้น แต่บางทีสิ่งที่ทำให้เราเลิกเล่นมัน มันก็เป็นเหมือนกับการที่เราเคยมองสิ่งสิ่งหนึ่งว่ามันสวยงาม แล้วมันก็ค่อยๆหมดความสวยของมันลงไป สิ่งที่เราเคยรักมันอย่างมาก แต่ตอนนี้เราเห็นแต่ข้อบกพร่องของมัน ยิ่งถ้านำเรื่องนี้ไปเทียบกับความรักแล้วแล้วก็ ผมว่ามันน่าเศร้ามากเลยนะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าควรที่จะเลิกเล่นเกมหมาที่เรารักเนี่ยตอนไหน ผมว่าคำตอบมันไม่ได้มีตายตัวหรอก มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นแหละ แต่ผมก็พอจะแนะนำให้คร่าวๆได้นะ เพราะว่าคุณควรที่จะเข้าใจตัวเองก่อนว่า คุณกำลังมีเป้าหมายอะไรในการเล่นเกมของคุณ คุณอยากจะฟาร์มเงินเพื่อหาซื้อไอเทมสวมใส่ที่ดีกว่านี้ เพื่อที่จะได้เล่นคอนเทนต์ระดับสูงๆ นี่คือเป้าหมายที่ทำให้คุณอยากเล่นต่อ แต่สมมุติถ้าคุณเล่นแบบ League of Legends แล้วก็มี meta ใหม่ ไอเทมใหม่ ตัวละครใหม่ มันก็อยู่ที่คุณตัดสินแล้วว่าคุณจะเสียเวลาเรียนรู้เกมใหม่ หรือเลือกที่จะไปเล่นเกมอย่างอื่นแทน หรือว่าคุณเป็นคนที่จริงจัง และก็โหยหากับชัยชนะในเกม คุณก็เล่นต่อ หรือบางทีคุณก็ยังไม่ต้องเลิกเล่น เพราะว่าเสียดายตัวละครที่เราเติมเงินไป หมดตั้งไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ หรือว่าบางทีคุณก็อาจจะลองเล่นเกมเดิม แต่ว่าลองเล่นตัวละครใหม่ๆ ก็ชั่งใจเอาดูแล้วกันว่ามันคุ้มค่าคุ้มเวลา แล้วมันยังทำให้เราสนุกกับมันได้อยู่หรือไม่ ทุกอย่างเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณล้วนๆแล้วแหละว่าคุณจะอยู่ที่เดิมต่อ หรือว่าเลือกที่จะก้าวไปข้างหน้า เพื่อหาสิ่งใหม่ๆ ที่อาจจะทำให้เราพบกับความสนุกในแบบที่เราไม่เคยได้พบ และมันก็อาจจะกลายเป็นเกมที่เรารักอีกเกมหนึ่งก็เป็นได้ แต่สิ่งสำคัญจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลจนมาถึงตรงนี้เนี่ย หลายคนอาจจะเคยโดนบอก โดนพูดคำคำนี้ใส่มาบ้าง เพราะงั้นผมจะพูดให้ทุกคนตระหนักได้ว่าเราควรปล่อยวาง รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราควรที่จะวางบางอย่างลงไป เพื่อให้ตัวเรานั้นได้ก้าวเดินได้ไปต่อในทิศทางใดก็ตามแต่ เรื่องนี้เนี่ยไม่แค่จะใช้ได้แต่กับเรื่องเกม แต่สามารถใช้ได้กับชีวิตเราด้วย การแบกรับอะไรไว้เยอะเกินไป อย่างเช่นการแคร์ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตเรา ทั้งๆที่เขาไม่ได้สำคัญขนาดนั้น หรือว่าไม่ได้กระทบกับชีวิตเราขนาดนั้น เราไม่จำเป็นที่จะต้องแคร์คนคนนั้นก็ได้ อย่างทุกวันนี้ผมก็มีคนที่เรียกว่าเพื่อนอยู่เพียงแค่หยิบมือ เพื่อนสนิทเนี่ย ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่คุยกันเลยด้วยซ้ำในตอนนี้นะ มันเป็นธรรมดามาก เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ที่ทุกคนเคยผ่าน เคยประสบพบเจอมา ผมอยากจะถามคำถามหนึ่งกับพวกคุณว่า ทำไมคุณถึงไม่ยอมปล่อยวางสิ่งที่คุณกำลังถือ หรือแบกมันไว้กันล่ะ ไม่ว่าคำตอบมันจะเป็นอะไรก็ตามแต่ ผมมองว่าพวกคุณจะพบเจอกับคำตอบนั้นนะ ถ้าหากว่าคุณยังคงรักในเกมหมา เกมที่เราได้หัวร้อน เกมที่เราได้หัวเราะไปกับมัน ก็รักมันและก็เล่นมันต่อไป แต่ถ้าไม่รักมันแล้วแล้วก็ พรุ่งนี้ค่อยเล่นใหม่ก็ได้ ขอบคุณผู้สนับสนุนที่โดเนทมาให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากจริงๆจากใจ สนับสนุนผมได้ด้วยการโอนตรงผ่านบัญชี หรือว่ากด Super Thanks ตอนนี้ก็มีระบบสมาชิกด้วย ค่าสมัครสมาชิก แปดสิบ บาท ราคาเดียวเท่านั้น ขอบคุณมากครับ แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นด้วยนะ ไว้เจอกัน